สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวมสามตัวบนนะคะเทียบชนห้าสูตรนะคะก่อนที่เราจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันฮะ แต้มรวมนะสามตะบนนะงวดที่แล้วนะแอดลงให้นะคะ ห้าสูตรนะคะหลุดไปหนึ่งสูตรนะคะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ยจะมีนะคะ สูตรเก่าสี่สูตรนะคะแล้วก็สูตรใหม่หนึ่งสูตรนะคะ สถิติของเขาเนี่ยเดินยาวนะคะหนึ่งร้อยงวดขึ้นนะคะแต่ว่าแอดพินมาแค่ห้าสิบงวดนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนสองครั้งหลักพัน สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกนะคะเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวก สองเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง เราจะได้แต้มรวมสามตัวบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะแต้มสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่สองเราใช้หลักแสนสองครั้งร้อยบนสองครั้ง สิบล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่ สองสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่งศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกหกฮะ เท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เราจะได้นะคะ แต้มรวมสามตัวบนในสูตรที่สองนะคะแต้มสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สามนะคะหลัก หมื่นสามครั้งหลักพันร้อยบนสิบบนหน่วยบนหกครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้ง เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกแปดเท่ากับสองสองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกแปด เท่ากับหกหกบวกเก้าเท่ากับ ห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวก หนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามเราจะได้แต้มรวมสามตัวบนในสูตรที่สามหาแต้มสี่ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่สี่เราใช้หลักแสนสามครั้งร้อยบนสองครั้งสิบบนสองครั้ง สิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะคะ เอ่อ หน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้งนะคะถ้าแอดขานตำแหน่งผิดให้ดูตามที่แอดขีดนะแอดอาจจะดูเบอร์เบอร์นะคะแอดทานยาแก้หวัดไปนะก็ ง่วงๆนะแต่ว่าถ้าไม่ทานเนี่ยเดี๋ยวก็ ยาวอีกนะอากาศมันเปลี่ยนนะแอดก็จะเป็นหวัดอีกแล้วนะศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกแปด เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก เราจะได้นะฮะ อืม แต้มรวมสามตัวบนนะคะในสูตรที่สี่นะคะแต้มเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก สูตรที่ห้านะคะหลักแสนหลักหมื่นสิบบนสิบล่างหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สอง ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับ ห้าบวกเจ็ด เท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้านะนั่นแหละมันบวกผิดที่ใดที่หนึ่งนั่นแหละ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราจะได้นะคะแต้มรวมสามตัวบนในสูตรที่ห้านะคะแต้มหนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครบแล้วนะคะทั้ง ห้าสูตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกหนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนนะคะ ตัวชนตัวแรกนะคะสาม สี่มีสามสูตรหก มีสี่สูตรเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปด ตัวที่ชนกันห้าสูตรนะคะจะมีที่สาม เก้าศูนย์นะคะแล้วก็หนึ่งนะคะส่วนตัวที่ชนสี่สูตรนะคะ จะมีที่หกนะคะ กับเจ็ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะแต้มดับนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะแต้มดับนะคะงวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะสูตรห้าสูตรนะคะดับเกินเก้าปีนะคะ เราได้แต้มดับสามตัวนะคะงวดที่แล้วนะสามเก้าหกนะคะสามแต้มนะคะ ผลรางวัลออกมาที่แปดหกสามนะคะแปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดแต้มเจ็ดนะแต้มดับของเรานะคะก็ดับผ่านนะคะสูตรที่หนึ่งดับแต้มสาม ผ่านสูตรที่สองดับแต้มเก้าผ่านสูตรที่สามดับแต้มสามผ่านสูตรที่สี่ดับแต้มสามผ่านนะคะสูตรที่ห้าดับแต้มหกนะคะผ่านนะคะเรามาตามต่อนะคะทั้งห้าสูตรนะคะ งวดที่แล้วเนี่ย แอดลงแต้มดับให้แยกนะคะแต่ว่างวดนี้เนี่ยมาลงให้ที่เอ่อ มาลงด้วยกันเหมือนเดิมนะ จริงๆเนี่ยอ่าต้องรีบทำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแอดยังกลัวอยู่นะคะว่าพอหวัดปุ๊บเนี่ยเสียงมันก็จะหายอีกแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบสองงวด สูตรเราใช้หลักแสนสามครั้งหลักหมื่นหลักพันร้อยบนสองครั้งสิบบนสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสี่ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสองสองบวกหกเท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่นะคะดับที่แต้มสี่ สูตรที่สองดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบสองงวด สูตรเราใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหลักพันสิบบนหน่วยบนสามครั้งสิบล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ห้าครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองแล้วบวกข้างที่หนึ่งเดี๋ยวขอพูดไวนิดนึงนะคะเพราะว่า ถ้าพูดช้าเนี่ยยิ่งสมองไม่ทำงานนะคะแอดเนี่ย ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกหกเท่ากับสองสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสามเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด ดับที่แต้มเจ็ดนะคะสูตรที่สามดับมาแล้วสองร้อยห้าสิบสามงวด สูตรเราใช้ร้อยบนสิบบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างหน่วยสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สอง และบวกข้างที่สี่แปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกสี่ เท่ากับสองนะคะดับที่แต้มสอง สูตรที่สี่ดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบสี่งวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นสิบบนหน่วยล่างสามครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เจ็ดศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกห้าเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้านะดับที่แต้มห้านะ สูตรที่ห้าดับมาแล้วสองร้อยหกสิบเก้างวด สูตรเราใช้หลัก หมื่นพันสิบบนหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หก เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกหกเท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่ ดับที่แต้มสี่นะคะครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรนะคะเราได้แต้มดับสามตัวบนในงวดนี้นะคะแต้มสี่ชนกันนะคะสองสูตรนะคะ ดับที่แต้มสี่ดับที่แต้มเจ็ดดับที่แต้มสองแล้วก็ดับที่แต้มห้า เราได้แต้มดับในงวดนี้นะคะแต้มสี่เจ็ดสองห้านะคะได้แต้มดับสี่ตัวนะคะสี่ตัวนี่ก็ถือว่านะคะสี่ร้อยชุดแล้วนะคะที่ดับไปนะคะ จากหนึ่งพันชุดนะคะเพื่อนๆนะคะ ในงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะถ้าให้แอดคาดเดานะคะแอดคิดว่านะคะน่าจะดับผ่านอีกงวดหนึ่งนะคะสำหรับแต้ม แต้มดับของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต้มชนของเราเมื่อกี้นี้นะคะสามเก้าศูนย์หนึ่งนะคะไม่ได้อยู่ที่แต้มดับเลยแปลว่านะคะก็ เป็นไปในทางเดียวกันนะคะส่วน ตัวรองหกกับเจ็ดนะคะเจ็ดติดแต้มดับนะคะแต่ว่าแต้มสี่ตัวนี้นะคะก็สี่ร้อยชุดแล้วนะคะฉะนั้นแอดก็จะ ไม่เอาตัวรองเพิ่มเติมนะคะสาม เก้าศูนย์หนึ่งนะคะส่วนเพื่อนๆนะคะต้องไปเลือกเอานะคะว่าเพื่อนๆนะคะ ชอบที่แต้มคู่หรือว่าแต้มคี่นะคะในงวดนี้นะคะ ถ้าพูดถึงนะคะแต้มรวมสามตัวบนเนี่ย สูตรนะคะคู่คี่เนี่ยยังไม่นิ่งนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยก็ อืม สูตรเก่านะคะสูตรเก่า ในงวดนี้เนี่ยได้ที่แต้มนะคะ แต้มคู่นะซึ่งแต้มคู่ใน ใน สามตัวบนเนี่ยจะมีแค่แต้มศูนย์แต้มเดียวนะแต่ใจแอดเนี่ยใจแอดเนี่ยชอบสวนทางนะกับสูตรคู่คี่นะใจแอดเนี่ยชอบที่แต้มคี่มากกว่านะคะแต้มคี่ก็จะมีสามเก้าหนึ่งนะคะส่วนแต้มนะคะที่แอดชอบมากที่สุดนะคะในงวดนี้นะคะก็จะเป็นแต้มหนึ่งแต้มนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่การนะคะคาดเดานะคะตามความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลของแอดนะคะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะชอบแต้มคู่ก็ลองเลือกแต้มศูนย์ไปนะคะแต่ถ้าชอบแต้มคี่นะคะก็ลองเลือกพิจารณาที่แต้มหนึ่งสามเก้านะคะ ชอบแต้มสามตัวบนตัวไหนนะคะเลือกวิเคราะห์นำไปเสี่ยงโดยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ